สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Enjoy Channel นะครับ โอเค โอเคเนาะ ในวันนี้เราจะมา Pick a Card กันในหัวข้อที่ว่า พรที่ท่านได้มาตั้งแต่กำเนิดนะครับ อือฮึ โอเค แล้วก็ ก่อนอื่นนะครับ ขอทำความเข้าใจกันก่อนเนาะ ทางช่อง Enjoy Channel เนี่ย ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ท่านนั้นงมงาย นะครับ แล้วก็อยากให้ท่านอยากให้ท่านนั้นเข้ามาเล่นเกมเพื่อความเพลิดเพลิน เพื่อความสนุกสนานนะครับ มาเช็คดูว่ามันตรงต่อจริตท่านหรือเปล่านะครับ อืม แต่ถ้าไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะครับ มันคือเกมนะครับ ให้ท่านเลือก เลือกรูปภาพที่คิดว่าเป็นของของท่านนะครับ รู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นของของท่าน จะได้มากกว่าหนึ่งใบก็ได้นะครับ อืม จะได้มากกว่าหนึ่งใบก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าสมมติท่านเลือกแว็บแรกแว็บเดียวเห็นภาพแล้วรู้สึกว่า ว้าว สิ่งนี้คือของฉันเท่านั้น อย่างเงี้ยดีมากเลยนะครับ หรือ หรือว่าเลือกได้ มากกว่าหนึ่งภาพก็ได้นะครับ อือฮึ ทีนี้เราจะมาดูความหมายไพ่ข้างในกันนะครับ เริ่มตั้งแต่กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม แล้วก็กองที่สี่นะครับ โอเค โดยเราจะใช้ไพ่ Oracle Card นะครับ อืม ทีนี้เราจะมาดูไพ่กันเลย อ่ะ เดี๋ยวนะ เราจะมาดูทีละกองนะครับ อืม เนาะ ว่าในแต่ละกองมีความหมายอย่างไร one two three มาแล้วครับ ว้าว โอเค เนาะ ทีนี้ อ่า มาดูความหมายหน้าปก ถ้าท่านเลือกรูปนี้กองนี้นะครับ รูปที่หนึ่งรูปนี้นะครับ ตัวท่านนะ ความสามารถพิเศษหรือว่าพรที่ท่านได้รับมาคือ ตัวท่านเป็นคนที่มีความมั่นคง แล้วก็เป็นคนที่ให้ ความรักแล้วก็แสงสว่างกับคนอื่น แล้วก็ตัวเองได้ด้วยนะครับ เป็นคนที่เข้าใจง่าย ไม่มีอะไรปิดกั้นไว้ในหัวใจ คิดสิ่งใด ก็พูดสิ่งนั้น แต่ว่าพูดด้วยความปรารถนาดีแล้วก็จริงใจนะครับ อืม เป็นคนที่มีพลังงานที่ดี ไม่ได้เก็บความรู้สึกไว้กับตัวเอง นะครับ ส่วนมากเราจะปล่อยออกมาหมดเลย ให้คนอื่น นะครับ เป็นพลังงานที่ดีนะครับ ถ้ารูปรูปนี้นะครับ พรที่ท่านได้อ่ะมาดูทีละไพ่ทีละความหมายกันนะครับ โอ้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 นี่ ใบแรกออกมาก็คือ Open your heart เห็นไหมว่าท่านอะเปิดใจ อืม แล้วก็มานี่ Seek a beauty นะครับ Seek beauty นี่ต่อมาก็จะเป็น um, big a picture เนาะ the big picture นะครับ แล้วก็จะมี leap of faith Let love be your beacon inner touch แล้วก็ empowerment ideal course of action อือหือนี่คือพรที่ท่านได้มาคือท่านเนี่ยเปิดใจคนอื่นได้ละเพราะว่าตัวท่านนั้น ตัวท่านนั้นน่ะเป็นคนที่มีความบริสุทธิ์ในตัวเองนะครับ ก็คือคิดอย่างใดพูดอย่างนั้นไม่มีอะไรเก็บไว้ในตัวเองนะครับอืมแล้วก็สิ่งที่ท่านมองเห็นคือความงดงามอืมท่านเห็นว่าการที่เราได้สื่อสารไปตรงๆนั้น มันเป็นเรื่องที่ดี การทำให้เขาได้รู้สึกนั้นมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆ เพราะว่าเขาจะได้ปรับปรุงแล้วก็แก้ไขในเรื่องนั้นนะ แต่ว่ามันก็มีเอฟเฟกต์กลับมาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีความคิดและวิธีการจัดการที่มันแตกต่างกัน อืม แต่ตัวท่านน่ะเห็นว่าการได้พูดออกไป การได้สื่อสารออกไป ด้วยความชัดเจนนั้นเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แล้วตัวท่านนั้นก็เห็นภาพชัดเจน เวลาทำอะไรเนี่ย ตัวท่านคิดใหญ่นะครับ แล้วก็ด้วยความที่คิดใหญ่เนี่ย ก็จะสื่อสารให้กับทุกคนได้รู้ว่าสิ่งนี้สิ่งที่ฉันกำลังทำเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ ก็เลยอยากจะให้คนอื่นนั้นเข้าใจรับรู้ แล้วก็ประมาณนี้ครับเป็นคนที่มีพลังงานที่ดีให้กับคนอื่นแล้วก็ตัวเองด้วยนะครับ เข้าใจธรรมชาติของตัวเอง ชอบศึกษาแล้วก็พัฒนามาที่ตัวเองนะครับ แล้วก็คนอื่นด้วย แต่หลักๆก็คือตัวเอง มาให้ความสำคัญกับการกระทำมากกว่า อืม มักให้ความสำคัญกับการกระทำมากกว่า แล้วก็มีพลังงานที่ดีให้กับตัวเองเห็นไหมเนี่ย อืม ส่วนมากนะ ถ้าท่านเลือกหน้าปกเป็นแบบนี้ แสดงว่าตัวท่านน่ะมีความโดดเด่นทางด้านธาตุไฟสูงมากเลยนะครับ อืม เนาะสำหรับคำแนะนำสำหรับกองนี้ กองนี้คือเป็นคนที่มีพลังงานที่ดีให้กับทั้งตัวเองแล้วก็คนอื่น เป็นคนที่มีความมั่นคง ค่อนข้างดีนะครับ เป็นคนที่จิตใจสะอาด เพราะว่าไม่ได้เก็บอะไรไว้ในตัวเองนะครับ ก็คือคิดอย่างไรพูดอย่างนั้นออกไปนะ ทีนี้มันจะมีแบบนี้ด้วยนะครับ มันจะมีอริโดยที่ท่านไม่รู้ตัว เพราะว่าด้วยความที่ท่านไปแนะนำอบรมสั่งสอน พูดในสิ่งที่ท่านคิด บางทีมันไม่ได้ตรงต่อความรู้สึกของคนคนนั้น มันอาจจะทำให้ท่านนั้นมีอริโดยที่ท่านไม่รู้ตัวนะครับ ให้ระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่ท่านไม่ได้ไม่สามารถที่จะเก็บความรู้สึกเอาไว้กับตัวเองได้ แต่บางครั้งก็ควรที่จะคิดก่อนที่จะพูดอะไรออกไป ก่อนที่จะทำอะไรออกไปนะครับ อืม เพราะว่าทุกคนมีความคิดแล้วก็ วิธีจัดการกับเหตุการณ์ต่างๆของแต่ละคนนะครับ อืม การที่ท่านไม่เข้าไปยุ่งกับความรู้สึกของคนอื่นนั้นเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ว่าตัวท่านน่ะเป็นคนที่มีพลังงานที่ดีอยู่แล้ว ท่านจึงอยากจะให้คนอื่นนั้น ทำได้หรือว่าคิดให้ได้เหมือนตัวท่านนะครับ โอเค สำหรับกลุ่มที่หนึ่งกองที่หนึ่งรูปที่หนึ่งก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ โอเค แล้วก็ ขออนุญาตเก็บไพ่กันเลย one two three สำหรับท่านที่เลือกรูปนี้นะครับ รูปที่สอง <coughs> รูปนี้นะครับ จะบอกว่าโอเค ถ้าท่านเลือกรูปนี้นะครับ ความสามารถแล้วก็พรที่ท่านได้รับมานั้นคือ การลงดีเทล การได้รับ เวลาทำอะไรเนี่ย ท่านจะต้องใส่รายละเอียดเข้าไปเนาะ ยิ่งมีรายละเอียดเยอะมากเท่าไหร่เนี่ย ท่าน จะยิ่งรู้สึกดีมากๆนะครับ หมายความว่าเป็นคนที่เก็บทุกรายละเอียดนะครับ เป็นคนละเอียดอ่อน อืม นะครับ คนนี้เป็นคนละเอียดอ่อนชอบศึกษา เป็นแบบคนพหุอะครับ ชอบศึกษาเรียนรู้แล้วก็พัฒนา หลากหลายรูปแบบมากๆนะครับ อืม แล้วก็ลงดีเทล ลงดีเทลทุกเรื่อง อืม ทุกเรื่องฉันจะต้องรู้นะครับ ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ อืม เป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะครับ แต่ว่ามีความรู้ความสามารถ แล้วก็ อืม อืม ประมาณนี้นะครับ โอเค เรามาดูไพ่ข้างในกันเลยนะ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับเราเพิ่มเติมนะครับ one two three นะครับ มาแล้ว โอเค ว้าว ก็คืออันนี้พรที่ท่านได้มาเนี่ย ท่านชอบศึกษาหาความรู้อะไรใหม่ๆเสมอนะครับ แล้วก็โฟกัสที่ตัวเองด้วย เป็นผู้ฟังที่ดีด้วยนะครับ แล้วก็ ด้วยความที่เป็นคนที่ศึกษาหาความรู้เยอะเนี่ยหรือว่าเป็นคนที่ลงดีเทลทุกเรื่องนะครับมันเลยทำให้ท่านนั้นมีช่องทางในการทำมาหากินหรือว่าช่องทางในการ เรียนรู้และพัฒนาเนี่ยเยอะมากนะครับเวลาที่แบบคนเขาอาจจะขอความช่วยเหลือคุณเนี่ยมามาปรึกษาคุณเพราะว่าคุณนั้นมีความรู้เยอะนะเวลาที่จะทำอะไรเนี่ยคิดก่อนที่จะทำก่อนที่จะพูดเสมอคุณเป็นคนที่เป็น เป็นตัวของตัวเองมากๆ เป็นตัวของตัวเองมากๆนะเป็นคนที่มีความสุขง่ายนะครับแล้วก็ ชอบให้ความช่วยเหลือกับคนอื่นแล้วก็มีพลังงาน ที่ดีให้กับคนอื่นอยู่ตลอดเวลานะครับเหมือนกับตัวเองนั้นนะได้รับพรอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ make a wish เนี่ยเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำเนี่ยท่านรู้นะครับว่า ว่าสิ่งที่ท่านทำนะมันจะเกิดประโยชน์ทั้งตัวท่านแล้วก็คนอื่น ประมาณนี้เลยนะครับ อืมค่อนข้างดีเลยนะครับตรงกับหน้าปกที่ท่านได้นะครับตรงหน้าปกที่ท่านได้เนี่ยพรที่ให้มาก็อย่างที่บอกนะครับด้วยความที่ เวลาทำอะไรลงดีเทลใส่ความรู้แล้วก็จะต้องรู้ลึกรู้จริงนะครับในสิ่งที่ตัวเองสนใจ นะ จะเป็นแบบนั้นอันนี้คือพรที่ท่านได้มาจากครูบาอาจารย์ให้ท่านมานะครับอืม นะสำหรับคำแนะนำเหรอไม่ค่อยไม่มีนะสำหรับกลุ่มนี้เพราะว่าอ่ะอาจจะมีในเรื่องของความคิดเยอะ คิดเยอะไปหน่อยนะฮะแต่ก็ แล้วก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะครับเวลาที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เนี่ยก็คือ ให้ยึด หรือว่าหาวิธีในการ ปฏิบัติ อืมเนาะ อาอาจจะใช้กรรมฐานก็ได้นะครับหรือว่าการเพ่งดูความรู้สึกนั้นนะครับก็คือความรู้สึกเนี่ยมันอยู่กับท่านไม่นานเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปนะครับแต่ว่าท่านจะรู้สึกไม่มีความมั่นคงมันเป็นธรรมดาของท่านนะ อืม เวลาเวลาที่ดีก็คือดีมากๆเวลาที่รู้สึกไม่ดีก็คือดาวสุดๆมันจะเหมือนกับไบโพล่าแต่ก็ไม่ได้ใช่นะครับแต่มันก็สามารถพัฒนาไปเป็นแบบนั้นได้ด้วยความที่ท่านไม่สามารถ control แล้วก็ควบคุมเขาได้มีความรู้หมดทุกอย่างมีความรู้หมดทุกเรื่องแต่เวลาที่อารมณ์เหล่านี้มาเนี่ย ตัวท่านเองความรู้ทั้งหมดที่มีตัวท่านนะก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ นอกจากว่าท่านมีความรู้แล้วก็พัฒนาทางด้านจิตวิญญาณของท่านนะ ลองมาฝึกทางด้านจิตวิญญาณนะไม่ว่าจะเป็นวิธีใดก็ตามเนาะมันมีตั้งหลายวิธีนะครับอืม ลองศึกษาดูแล้วท่านจะรู้ว่า อารมณ์เนี่ยความรู้สึกเนี่ยเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแปลงไปมันไม่ได้คงทน อืมนะครับ แล้วตัวท่านเนี่ยจะเป็นผู้ที่ ทุกคนต้องการนะครับ เพราะว่าเป็นคนลง detail เป็นคนมีความรู้ความสามารถพูดย้ำอีกแล้วในเรื่องนี้ อืมนะครับ ก็ขอบคุณมากสำหรับกลุ่มที่สองกองที่สองที่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับ โอเค เรามาดูกองต่อไปกันเลย one two three โอเคมาแล้วนะครับ ถ้าท่านเลือกรูปนี้นะครับ รูปที่สามกองที่สามรูปนี้นะ รูปนี้นะครับบ่งบอกถึงตัวตนของท่านหมายความพรที่ท่านได้รับมาคือ คนภายนอกมองดูท่านเนี่ยเหมือนท่านเป็นคนที่ไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถนะครับ เป็นคนง่ายๆสบายๆเลยเบอร์นั้นนะ เป็นคนไม่มีของนะครับ แต่พอว่าพอเวลาที่ใครเข้ามาอยู่ใกล้ในตัวท่านเนี่ย เขาก็จะสัมผัสได้ถึงว่า ว้าวทำไมท่านมีพลังงานที่สะอาดขนาดนี้ พลังงานที่บริสุทธิ์นะครับ เป็นคนที่มีความรู้เฉพาะเรื่องที่ตัวเองศึกษาแล้วก็สนใจเท่านั้นนะครับ มันเลยทำให้คนที่เข้ามาเนี่ย เข้ามาอยู่ใกล้ๆคุณเนี่ย รู้สึกถึงความสบายๆนะครับ สบายๆ แล้วก็มีความสุขไปด้วย อืม เพราะว่าท่านเข้าใจธรรมชาติของตัวเอง แล้วก็ศึกษาเฉพาะเรื่องที่ท่านชอบเท่านั้น ท่านจะไม่ได้ไปศึกษาเรื่องที่มันแบบเปล่าประโยชน์ ไม่ใช่จริงๆไม่ได้หลายรู้หลายเรื่องไม่ใช่จะเปล่าประโยชน์นะ พูดถึงว่าในความคิดของท่านนะท่านคิดว่าการรู้หลายเรื่องเนี่ยมันทำให้รกสมองแล้วเรารู้เฉพาะเรื่องที่เราสนใจดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืม แล้วก็เป็นคนที่มีพลังงานที่ดีภายในมากๆนะครับ อืม ค่อนข้างที่จะมั่นคงเลยนะครับ แล้วก็ใครที่อยู่ใกล้คุณเนี่ยจะโชคดีมากๆ เพราะว่าคุณไม่ได้คิดอะไรลึกซึ้งนะครับ แล้วก็หมายความว่าไม่ได้คิดอะไรลึกซึ้ง เวลามีความทุกข์ก็ไม่ได้แบบเครียดกับมันมากนะครับ แต่ว่า แต่ว่าตัวท่านนั้นนะจะเครียดก็ต่อเมื่อสิ่งนั้นที่ท่านรู้สึกว่าท่านชอบหรือว่าท่านอยากจะสนใจ ท่านให้ความรู้สึกกับเขานะอันนั้นนะท่านจะเครียดมากเลยนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูไพ่ข้างในกันดีกว่าว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับไพ่กล่องนี้นะ one two three มาแล้วชัดเจนเบอร์นั้นเลยนะครับ โอเค ท่านรู้หมดทุกเรื่องแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าท่านจะสื่อสารออกไปซะทุกเรื่องนะครับ ให้เทนอ่า hidden your vitality เนี่ยเห็นไหมท่านมีความรู้หมดรู้หมดทุกเรื่องเห็นหมดทุกเรื่องนะครับแต่ไม่ได้พูดทุกเรื่องทุกเรื่องนะเก่งนะครับแต่ก็ไม่ได้แบบแสดงตัวตนบอกว่าฉันเป็นคนเก่งนะครับอืมแล้วก็เวลาใครอยู่ใกล้เนี่ยมักจะมีความสุขเสมอนะครับมีความสุขเสมอท่านเนี่ยตัวท่านเนี่ยคือเข้าใจคนอื่นได้ดีอยู่แล้วด้วยความที่ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมีความสุขเนาะเนี่ยแล้วก็ไม่คิดไม่เครียดอะไรที่ถ้าสมมุติว่าเรื่องนั้นที่เราไม่ได้แบบลง detail ไว้เห็นภาพชัดเจนเวลาทำอะไรเนี่ยเห็นภาพชัดเจนแล้วก็ลง detail เฉพาะเรื่องที่ตัวเองสนใจนะครับแล้วก็ อืมจิตวิญญาณของท่านบริสุทธิ์มากเหมือนกับเด็กน้อยที่ชอบการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาเหมือนกับบริสุทธิ์มากๆนะครับชอบการเข้าสังคมหมายความว่าการเจรจาสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยครับชอบมากนะครับหมายความว่ายิ่งพูดยิ่งสื่อสารมีคนมาสื่อสารอะไรกับท่านเนี่ยท่านก็จะได้พลังงานที่ดีไปอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นพลังงานที่ดีให้กับคนอื่นด้วยนะครับอืม ทีนี้ถามว่ากลุ่มนี้จะแนะนำอะไรเนาะถ้าจะแนะนำเนี่ยตัวท่านน่ะ ด้วยความเป็นคนสบายๆง่ายๆนะครับแล้วบางทีเนี่ยมันจะเหมือนกับการแบบ เฉื่อยชาไม่ได้แบบสนใจอะไรมากมายเนาะก็อยากจะให้แบบลอง มันขัดต่อใจท่านมากเลยนะคือท่านแบบถ้าไม่สนใจก็คือไม่สนใจไม่ต้องมาบังคับ หรือว่าแบบมาใส่ข้อมูลเพราะว่าจะไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยนะครับลองลองเปิดใจ ค่อยๆเปิดใจนะครับว่าการได้พัฒนาเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมมากขึ้นเนี่ยมันทำให้ท่านนั้นได้ปัญญานะครับอืม แล้วก็เวลาที่พายุอารมณ์มาเนี่ยท่านจะ ไม่คิดอะไรเยอะเลยนะครับพุ่งอย่างเดียว เนาะพอพุ่งอย่างเดียวเนี่ยมันก็เกิดปัญหาครับตามมานะครับอืมแต่ว่าน้อยครั้งมากที่ท่านจะรู้สึกโกรธหรือว่าเกลียดใครหรือว่าโมโหร้ายเนี่ยครับแต่ว่าโมโหร้ายเนี่ยดังกับพายุเลยนะเบอร์นั้นแต่ข้อดีของท่านเนี่ยด้วยความที่เป็นอย่างนี้นะครับง่ายๆสบายๆถึงไหนถึงกันรักเพื่อนรักพวกพ้องอย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้แบบ มีเพื่อนเยอะมากแล้วก็ จริงๆท่านก็เลือกคบด้วยนะครับจริงๆท่านก็เลือกคบแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสกับอะไรเนาะ อืมกองนี้รู้สึกสบายๆก็เลยไม่ได้พูดอะไรมากอยากจะบอกว่า อืมตามนั้นแหละ <laughs> โอเคสำหรับกลุ่มที่สามกองที่สามก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขออนุญาต เก็บไพ่ one two three ตั้งท่านที่เลือกกลุ่มที่สี่กองที่สี่นะครับอืมเดี๋ยวจะให้ดูรูปใกล้ๆนะครับ ถ้าท่านเลือกรูปนี้นะครับเป็นตัวตนของท่านหรือว่าพรที่ท่านได้รับนะครับ คือรูปนี้นะครับเป็น มีความหลากหลายนะครับแล้วก็จัดการกับอารมณ์ตัวเองได้อืม เป็นคนที่มีความมั่นคงมากๆข้างในเนี่ย มีพลังแล้วก็ เอ่อ คือทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกเนี่ยเหมือนกัน เป็นนักพัฒนาเป็นครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็ ชอบศึกษาลงดีเทลแต่ก็ไม่ได้แบบว่า อืม ไม่ใช่ไม่แบบว่าดิ เป๊ะมากนะครับ เป็นคนลง detail ค่อนข้างที่จะจะต้อง ใช่จริงๆ รู้จริง แล้วก็วิจัยเรื่องนั้นให้มันถ่องแท้ อืม ถ้าชอบเรื่องใดหรือจริงๆก็คือถ้าสมมติสิ่งนั้นที่ท่านสนใจมากๆเนี่ย ท่านจะลง detail ลง detail แล้วก็ ทั้งสื่อสาร อยากจะให้คนอื่นนั้นมีความรู้ความสามารถเหมือนกับตัวท่าน หรือมากกว่าตัวท่านด้วยซ้ำ ท่านไม่เก็บความรู้ที่ท่านมีนะ พรที่ท่านได้มาคือการศึกษาแล้วก็พัฒนาเรื่อยๆนะครับ อืม จัดการกับอารมณ์ตัวเองได้ดี แล้วก็ ชอบให้ความรู้กับคนอื่น แล้วคนอื่นก็มักจะมาขอคำปรึกษาจากท่าน อืม นะครับ ถ้าท่านเลือกรูปนี้นะครับ ภายในก็ใหญ่ ข้างนอกก็ใหญ่ ภายในเนี่ยก็คือมีครูบาอาจารย์ที่ใหญ่ นะครับ จริงๆทั้งสี่กองนี้ก็ใหญ่เหมือนแหละ แต่ตัวนี้คือครูบาอาจารย์ที่เป็นครูของครูอะครับ อืม พูดอีกละ อันนี้จะเป็นครูของครูนะครับ ถ้าท่านเลือกรูปนี้ นะ โอเค ถ้าท่านเลือกรูปนี้ก็คือจะเป็นครูครูของครูเนาะ ทีนี้เรามาดูไพ่ข้างในกันดีกว่าว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับเราเพิ่มเติม one two three โอเคมาแล้วนะครับ เห็นไหม ชัดเจนด้วยความที่ท่านเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นเป็นนิดนะครับ เป็นคนธาตุน้ำนะ เป็นคนธาตุน้ำแล้วก็มีความหนักแน่นเหมือนกับธาตุดินด้วย ชัดเจนมากนะครับ น้ำกับดินนะ แล้วก็ยังมีลมมีไฟ ดินน้ำลมไฟรวมด้วยกันหมดเลย balance กันได้ดีมากๆนะครับ ท่านตัวท่านเนี่ย เหมือนกับหนังจางๆวงๆเนาะ ดินน้ำลมไฟอะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอเค หมายความว่าอันนี้คือพูดรวมๆให้เข้าใจเห็นภาพชัดๆนะครับ น้ำเนี่ยคือชอบช่วยเหลือผู้คนเป็นผู้ฟังที่ดีด้วย แล้วก็ยิ่งท่านได้ฟัง ยิ่งท่านได้ฟังท่านจะ ได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาเนี่ยนะครับ การถกเถียงก็เหมือนกัน แต่ไม่ใช่ว่าเถียงเพื่อทะเลาะนะ เถียงด้วยเหตุแล้วก็ผล ครูบาอาจารย์จะเถียงแล้วก็ด้วยเหตุและผลว่าโอเคทำสิ่งนี้เป็นแบบนี้แล้วยังไงต่อ ความคิดของคนที่มาคุยด้วยเป็นแบบนี้โอเคเข้าใจ ท่านก็ อธิบายเหตุผลในมุมมองของท่าน เสร็จปุ๊บแล้วก็มาดูว่าโอเคล่ะ มันสามารถมีอะไรที่ทำให้เรื่องที่เราคุยกันนั้นออกมาดีได้ อืม ประมาณนั้นนะครับ ท่านเนี่ยเข้าใจตัวเองเป็นอย่างดี ว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไร อืม อยากจะพัฒนาตัวเอง อยากจะพัฒนาคนอื่นด้วย ค่อนข้างมีความเชื่อมั่นแล้วก็มั่นคงในเรื่องของความรัก แต่ก็ ยังปลดปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่ได้แบบปิดกั้นอะไรมากมายนะครับ อืม แล้วก็ อืม เห็นไหม ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปตามธรรมชาติ แล้วก็พัฒนาเรียนรู้ตัวเองให้นี่ภายในนะครับ แล้วก็ไม่ได้แบบว่าคิดเยอะกับสิ่งที่แบบสื่อสารไปนะครับ ไม่คิดเยอะ ไม่เครียด ไม่เครียดนะครับ ชอบปลดปล่อยความทุกข์ อันนี้คือพรที่ท่านได้นะครับ แล้วก็มี energy ให้กับทุกสรรพสิ่งนะ สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งดีแล้วก็ไม่ดีรวมกันหมด ชอบเรียนรู้แล้วก็พัฒนาเป็นนิจนะครับ ดวงจิตของท่านเนี่ยเหมือนกับเพชร มีความมั่นคง นะครับ ไม่ได้ยอมแพ้ต่อโชคชะตาหรือว่าอะไรมากมายนะ ไม่ยอมแพ้ต่อผู้คนด้วย ถ้าท่านเลือกกลุ่มนี้นะครับ โชคดีมากเลย แล้วก็ โชคดีหรอ หมายความพรที่ท่านได้มาเนี่ยโชคดีนะครับ แล้วก็ใครที่อยู่ใกล้ตัวท่านน่ะจะเป็นบุคคลที่ โชคดีมากๆ พูดอีกละ พูดซ้ำอีกแล้วนะครับ โชคดี เพราะว่าตัวท่านนั้นให้หมด และอยากเห็นคนคนนั้นน่ะดีกว่า ได้ดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ ท่านมีข้อมูลความรู้อะไรให้เขาหมดนะครับ เป็นเหมือนครูบาอาจารย์ เพราะว่าในดวงจิตพรที่ท่านได้มา ท่านจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็รู้สึกดีด้วยเวลาที่คนอื่นเขาประสบความสำเร็จ คนที่ท่าน คนที่ท่านดูแลเนี่ย ท่านจะรู้สึกดีมาก แล้วก็อยากให้เขาประสบความสำเร็จนะ บางทีเนี่ยคำสอนของท่านเนี่ย เขาไม่ทำตาม ท่านจะพูดแค่ครั้งเดียวนะครับ ไม่พูดเยอะ เพราะรู้สึกเสียเวลา นะครับ อืม ประมาณนี้ นะ อ่านคนออกไหมก็ออก อืม ถามว่ากลุ่มนี้จะแนะนำอะไร ว้าว ไม่กล้าแนะนำนะ ตัวท่านต้องแนะนำผมด้วย เพราะว่าท่านลงดีเทลค่อนข้างที่จะละเอียดเลยนะครับ อืม สำหรับกลุ่มที่สี่กองที่สี่ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาเล่นเกมแล้วก็เข้ามาฟังกันนะครับ อืม ขอบคุณมากครับ